กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมกับ map Anime Ranger กับผม NT Channel นะครับหน้าปกคลิปเราก็บอกไปแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมก็คือตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาไม่นานมานี้นะฮะแล้วผมก็จะพาไปจัดทีมด้วยสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าเพื่อนๆได้มาแล้วไม่รู้จะไปเล่นอะไรนะครับผมจะพาจัดไปตีบอสละกันนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะฮะเป็นตัวละคร Yuno นั่นเองนะครับผมเป็นตัวระดับ mythic นะครับผมที่โอกาสในการได้ออกจากไข่เนี่ยคือ 0.5% นั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้อัพอะไรที่แบบโหดวังอลังการนะทุกคนนะเพราะว่าของผมไม่ได้เยอะนะครับผมก็เพิ่งเล่นด้วยเนาะผมก็เลยอาจจะไม่ได้ดูเวอร์วังมากมายละกันนะครับผมเรื่อง stat อะไรต่างๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลยว่าไม่ได้ดูโหดมากมายละกันนะครับผมเอาเท่าที่ไหวเนาะสำหรับเงื่อนไขในการเรียกนะครับผมก็นะตอนนี้ผมสามารถเรียกได้อยู่ทั้งหมด2ตัวละกันนะครับผมสำหรับตัวละครเขานะครับอุปกรณ์ผมก็ใช้ประมาณนี้ละกันนะครับยืมมาจากตัวแท้งของเรานั่นเองนะจ๊ะซึ่ง skill หลักๆของเจ้า Yuno นะครับผมทำอะไรได้ใช่ไหมผมก็สามารถแช่แข็งบอสได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นการ freeze บอสนะครับผมทำให้บอสเนี่ยหยุดอยู่กับที่เป็นช่วงเวลาขนาดหนึ่งเลยนะครับผมแบบทำอะไรเราไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันเล่นยังไงละกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราพาไปดูแบบให้ดูเลยนะครับบอสใหม่นะแต่พอรีวิวเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไปจัดทีมของตัวมันด้วยละกันนะครับผมว่าทีมของมันเนี่ยเล่นยังไงแล้วก็รูปแบบทีมประมาณไหนละกันนะครับผมเวลาเฉลี่ยดีหรือเปล่าละกันเนาะโอเคเริ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนรีสำหรับในการเรียกนะครับผมของผมนี่คือถูกมากๆเพราะว่าผมมีเขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับในการที่ลดราคานะครับผมเหลือแค่696นะครับผมโอเครวมถึงนะครับผมในเรื่องของทีมนะครับผมในการอัปเกรดนะฮะตอนแรกใช้ 1,200 ครับตอนที่2ใช้ 1,800 ครับครั้งที่3ใช้ 2,700 ครับผมครั้งที่3ใช้ 4,050 นะครับผมก็ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะและในการเรียกนะครับผมเดี๋ยวเราเรียกออกมาเลยละกันรัวๆเลยละกันนะครับผมมาดูซิว่าการต่อสู้ของบอสเนี่ยจะเป็นประมาณไหนละกันนะครับผม damage ability เนี่ยผมของ damage อยู่ที่ 37,000 นะครับผมตีธรรมดาอยู่ที่ 4,900 เนาะโอเคครับโดนไปยังไม่ตายผมเป็นประมาณไหนตึ๊บตึ๊บตึ๊บประมาณนี้โอเคตายแล้วอันนี้คือบอสตัวละครเราอัปเกรดมาแล้วนะ auto ไปเลยกันไป auto ไปเลยครับดูซิเป็นไงครับเป็นการ stun บอสเห็นไหมครับผมประมาณนี้เลยเห็นไหม stun บอสนะครับผมแล้ว damage ก็แรงอยู่นะทุกคนนะ37,000นะครับผมแบบไม่มี damage 0.1 ละกันเห็นปะมันก็จะ freeze บอสเร็วมากเลยนะผมว่า cooldown มันเร็วอยู่นะเห็นปะแป๊บเดียวก็ freeze บอสแล้วเนี่ยผมหาตัวละคร damage มาช่วยปิดนี่คือดีมากๆเลยละกันเห็นปะ freeze บอสอีกแล้วนะครับผมแถมระยะโจมตีนี่คือเขาเป็นตัวละครตีไกลที่ดีมากๆเลยละกันเห็นปะ freeze บอสรัวๆนะครับแต่ตัวละครตัวนี้ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาจะไม่มี awake นะครับผมไม่ต้องตกใจไป EVO ไม่มีแน่นอนนะฮะเป็นตัวละครที่ร่างเดียวครับผมเห็นไหมฮะประมาณนี้เลยนะครับผม skill เขาก็จะเป็นการที่หยุดบอสได้เห็นปะแช่แข็งบอสเอาเรื่องอยู่นะผมว่าได้อยู่นะฮะได้ใช้อยู่ได้ใช้เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้แล้วก็เหมือนเอามาเล่นอีเวนต์นี้ก็ได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงแล้วกันเนาะโอเคผมอันนี้ก็จะเป็นทีมของผมนะครับผมที่ผมเอามาปิดบอสนะครับก็เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 2-3 นาทีแล้วกันในการตีบอสนะครับผมซึ่งเวลาจะดีกว่านี้นะครับผมเงื่อนไขหลักๆเลยก็คือในเรื่องของนี่เลยครับผมในการอัปเกรดตรงนี้นะอย่างที่บอกไปเลยครับผมเพิ่งเล่นนะครับผมตรงนี้อาจจะอัปเกรดได้ยังไม่โหดมากแล้วกันนะครับผมรวมถึงนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของสวมใส่แล้วกันนะฮะถ้าใครนะครับผมมีของสวมใส่ดีๆก็สามารถช่วยปิด damage ได้เร็วขึ้นและรวมถึงพวกออฟรองนะครับผมใครได้ 0.1 มาก็ทำให้ช่วยปิดบอสได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ limit ของเลเวลก็สำคัญเหมือนกันเนาะซึ่งผมเอาตัวละคร damage หลักเนี่ยเป็นตัวละครทัตสึมากิละกันนะครับผมเพราะว่าบอสที่เราเจอนะตอนนี้เนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะครับผมซึ่งตัวละครธาตุน้ำเนี่ยมันจะแพ้ธาตุใบไม้นะครับผมผมก็เลยต้องเอาใบไม้ไปสู้นะครับผมซึ่งณตอนนี้ในเกมเนี่ยใบไม้ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นทัตสึมากิละกันนะครับรวมถึงตัวละครที่จะเอาไว้ชนนะฮะก็จะเป็นตัวละครเซเบอร์นะครับผมที่ทำ damage ได้ด้วยรวมถึงวิ่งชนได้ด้วยละกันนะครับและ Yuno นะผมก็จะเป็นตัวละครที่จะมาทำ CC บอสให้ผมให้บอสอยู่กับที่ไม่สามารถ skill ใส่เราได้ซึ่งถ้าบอสไม่ skill เนี่ยร่างแรกมันจะได้ heal ช้าลงมากๆเลยละกันนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถปิดบอสได้เร็วมากขึ้นละกันเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูซิว่าการเล่นเนี่ยคร่าวๆของทีมนี้นะฮะเป็นยังไงละกันครับเข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับผมนี่เลยนะครับผม3ตัวละครพอนะครับเริ่มมาเราสามารถ auto เลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะและเงื่อนไขหลักๆคือการที่อัปเกรดแค่ทัตสึมากิตัวละครตัวเดียวไปเลยแล้วกันนะครับผมอัพไปให้สุดนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปเลยถ้าใครเนี่ยมีอัปเกรดในเรื่องของเงินไปเยอะแล้วเนี่ยเวลของเงินเยอะไปแล้วเนี่ยทัตสึมากิก็อาจจะเวลตันไวแล้วกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เวลโหดนะครับเพราะว่ายังไม่มีเงินอัพอะทุกคนมันหมดตัวก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมซึ่งถ้าเราไม่มี 0.1 เนี่ยเราก็ต้องมานั่งอัพตรงนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทัตสึมากินะฮะถึงมันจะสามารถทำเวลาได้ดีมากขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามี 0.1 เนี่ยชีวิตเพื่อนๆอาจจะสบายมากขึ้นก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของ damage แบบมหาศาลแล้วกันนะครับผมโอเคเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นการตีบอสคร่าวๆแล้วกันนะครับเห็นปะโจมตีไปประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรมากมายผมก็รอไปเรื่อยๆนะครับเห็นปะทัตสึมากิก็แรงมากๆเลยละกันนะครับ ถ้าร่างไหนเป็นร่างที่แบบปล่อย skill มาแล้วเนี่ยนี่คือโกงมากครับแล้วก็มา combo กับ Yuno ได้ที่สามารถแช่แข็งทำให้บอสเนี่ย heal ได้ช้าลงมากๆนะครับแล้วก็เซเบอร์มาช่วยแทงนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอัปเกรดไปเลยครับเห็นปะเวลตันแล้วนะครับผมซึ่งข้อเสียของเกมนี้อย่างหนึ่งเลยนะครับถ้าไอตัวละครพวกนี้ไม่ตายใช่ไหมไอตัวละครที่เราอัปเกรดไปเนี่ยก็เสียเปล่านะทุกคนนะ ผมเลยรู้สึกว่านี่คือข้อเสียของเกมนี้เหมือนกันมันควรอัปเกรดแบบ real time ให้เราเลยนะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรครับเป็นการแช่แข็งบอสได้ไหมเห็นไหมแช่ของบอสแล้วครับผมบอสก็อยู่กับที่เห็นปะประมาณนี้อันนี้คือบอสเข้าสู่ตัวที่2แล้วนะทุกคนนะร่าง2แล้วครับผมซึ่งร่าง2เนี่ยมันจะสามารถ stun ของเราได้ครับผม ซึ่งการ stun เนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ต้องฮิวเลือดแล้ว <laughs> อันนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำรอวนไปนะครับผมรอ turn วนไปนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมเราอาจจะยังไม่ได้โหดมากเพราะว่าเรื่องออฟต่างๆ เรื่องเลเวลต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เวอร์วังเนาะโอเคนี่ก็รอไปครับผมโจมตีโจมเตอไปกันก่อนนะฮะโอเคเราสามารถอัปเกรดได้เลยครับผมถ้าเงินเหลือก็อัปเกรดเซเบอร์ไปได้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะอัปเกรด Yuno ก็ได้นะแต่ Yuno สำหรับผมไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ครับเพราะว่า Yuno เนี่ยแค่เอามา freeze ช่วงแรกก็พอแล้วนะครับผมได้ freeze ก็พอแล้วนะแล้วก็ใส่พวกอันนี้เยอะๆนะครับผมแม่นยงแม่นยำนะฮะให้ตัวโดน Yuno นะครับผมสามารถแช่แข็งบอสนะครับผมเห็นปะบอสก็จะตายแล้วครับผมเห็นปะ เลือดไหลเร็วมากครับปึ๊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 บเติบเติบเติบเห็นไหมโอ้โห แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวจริงๆนะครับสำหรับคนที่เป็นทีมบ้านๆแบบผมอยู่ละกันนะครับก็สามารถไปทำได้เพราะว่าคนที่ไม่มี 0.1 ก็น่าจะเยอะอยู่เพราะว่าผมเนี่ยหมดไปประมาณ200 โดยังไม่ได้ 0.1 เลยนะผมก็เลยไปเน้นที่อัพเวก้าพังแทนละกันนะครับเอาเวก้าพังอัพ limit ของ เลเวลตัวละครแทนละกันนะครับซึ่งทัตสึมากิของผมนะตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวล70 เป็นที่เรียบร้อยละกันนะครับผม เวลาเฉลี่ยอยู่ที่2นาทีครึ่งนะครับผมอย่างที่บอกไปเลยถ้าอยากทำเวลาได้ดีกว่านี้ก็ต้องหาอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ออฟรองที่ดีกว่านี้นะครับผมจะทำให้ปิดบอสได้เร็วมากขึ้นเลยละกันอันนี้ก็จะเป็นทีมบ้านๆของ Yuno ละกันนะครับผมซึ่งอยากเห็นทีมที่ไม่มีตัวละครอีเวนต์เดี๋ยวรอติดตามได้เลยละกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปจัดทำให้ละกันเนาะแต่ส่วนใหญ่สำหรับผมนะครับผมยังไงก็ต้องมีทัตสึมากิละกันเพราะว่ามันเป็นตัวละครชนะธาตุของอีเวนต์นี้เนาะก็เหมือนอารมณ์ตัวละครในเรื่องโงกุลอีเวนท์ที่แล้วแหละที่ชนะยูตะนะครับผมโอเคซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.